ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดีย ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้จะมีการเปิดลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ได้รับมาทุกวันเลยนะครับ สตังค์ก็ขออ้างอิงนะครับจากเพจพรรคเพื่อไทยนะครับ ประกาศชัดว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่มีการเปิดลงทะเบียนผ่านช่องทางใดนะครับ ดังนั้นเงินตรงนี้เนี่ยเขาจะเช็คดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์หรือไม่ หากคุณอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยเขาจะโอนเข้ากับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักโดยตรง จะไม่มีการลงทะเบียนอะไรทั้งนั้น ดังนั้นหากคุณผู้ชมไปดู YouTube TikTok หรือสื่ออื่นๆที่บอกว่าจะมีการลงทะเบียนเท่ากับเป็นข่าวปลอมนะครับ อยากดูข่าวจริงก็ติดตามได้ที่ช่องสตางค์มีเดีย พรุ่งนี้สตังค์จะไลฟ์สดนะครับ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันนะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ